คุณนิกกี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ คุณ It's mine. <laughs>
อะไร when they put pesto
ไปมาก มากมาก
คุณนิกกี้ทานข้าวหรือยังคะ
ขอบคุณครับ หืม
คุณฮันเซสวัสดีดานนี่
สวัสดีครับคุณซันเสม
คุณฮัน
พันเสม
ทำหน้าทำตาเหมือนเข้าใจไปงั้นแหละ
This comment will not approve. I need to approve this comment.
คุณไนท์ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม ว่า
ทำไมหน้าเหมือนลีโอจังเคยเป็นพี่น้องเลยค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม They need cover now.
คุณ ลูกปูเมย่ากับแดนนี่ไม่ใช่แฟนกันนะคะ คือถ้าใครได้มาเห็นเมย่ากับแดนนี่แบบในชีวิตจริงแล้วอ่ะ
โอ้
ทุกคนก็จะรู้ว่าเมย่ากับแดนนี่
อือหือ
ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ
อือหือ
ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คนคิดเลยค่ะว่าเป็นแฟนกัน เพราะว่าเมย่าก็ไม่ได้จะชอบผู้ชายนะคะ
You don't ชอบผู้ชาย
ไม่ชอบผู้ชาย แดนนี่ cover เมย่า
อือหือ คุณพีเชอร์ welcome back. May I like Nikki? อืม
คุณรักไม่ใช่แฟนกันค่ะ
Yeah. แฟนกัน
แดนนี่ยังไม่มีแฟนค่ะ ไม่ใช่อะไรนะ มันปากเก่งว่ามันทำไมไม่มีแฟนมันพูดไปงั้นแหละแต่มันไม่
No. I don't like human.
แต่มันไม่รู้จักจะหามันเรื่องมากค่ะ มันคิดเยอะ แล้วมันก็ขี้อาย สมมติว่ามันชอบใครอย่างงี้นะคะ มันก็ไม่เข้าไปคุยกับเขาหรอก มันบอกว่ากลัวเขาไม่ชอบ มันก็ไม่ยอมคุย คุณพิชเชอร์ไม่เผ็ดค่ะ
<laughs> Good job. <laughs> สนุกมาก จ้าจ้า
มันไม่มีรสเผ็ดเลยค่ะ มันเป็นแบบ
อืม Help me
ไม่ เอาเลยสินะ
a lot. Help me a little. You need to try more.
มันรู้ว่ามันจะต้องได้กลับไป
อืมใช่
แล้วทีนี้ แม่ย่าก็สงสาร
อืม
เพราะปกติมันก็จะร่าเริงตลอดใช่ไหม แต่วันนี้คือมันเครียดทั้งวันแบบทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ทั้งวัน
ขอบคุณครับ
จะไม่รู้จะปลอบใจยังไง ก็เลยไปพามันไปไหว้อะไรนะคะ ปกติเมย่าก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรสักอย่างนะ วันนี้เลยพามันไปไหว้พระอะไรนะ ที่อยู่ตรงแยกห้วยขวางอะค่ะ
อือฮึ
พระพิฆเนศหรืออะไรสักอย่าง
My juice.
ไปไหว้ เพราะมันอยากไหว้ มันบอกว่าทำอะไรก็ได้ให้มันได้แบบ ดีใจขึ้นมาหน่อยแบบมีความหวังได้พามันไปไหว้พระพิฆเนศ มันเลยไปขอว่าขอให้มันได้อยู่ไทยต่อ
อ๋อ Baka
ใช่มันไม่ใช่วัดแขกอะคุณเจนนี่เป็นพระพิฆเนศอะไรสักอย่างที่แยกห้วยขวางอะค่ะ
Stop it. อืม
และนี่นางก็เลยไปขอ
เชียร์แบบว่า โอ้
<laughs> ไปขอว่าขอให้ได้อยู่ต่อ
อือหือ
มันไม่ได้อยากกลับค่ะ